ไม่ต้องเอาดี ไม่ต้องเอาดีไม่ต้อง walk out ด้วยใบนี้โอ้โหหมุนนานซะด้วย ปืบเฮ้ย LN เหรอ LN น่ะ LN อังกฤษอังกฤษปีกขวาโจโคปะเนี่ย โจโค
ID FIFA 4 Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ID ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
ID ตัวเองกับกิจกรรมเกมคอลเลกชันลุ้น 23 TS บวก 8 นั่นเองครับกิจกรรมนี้ก็เรียกว่าเป็นกิจกรรมเก็บเพชรอีกแล้วนะมี 6 เพชรมันเดินแต่คนหลายๆคนที่เล่นมารวมถึงตัวเองด้วยเนี่ยบอกว่ากดทีละ 10 ทีเนี่ยโอกาสที่จะออกของดีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มกว่าเพราะว่าเราเนี่ยสามารถเก็บเพชรได้เป็นจำนวนมากเพื่อรับการ์ดใบตรงกลางนั่นเองนะครับแล้วก็แลกครบ 10,000 เนี่ยเราจะได้การ์ดลุ้น 23 TS เนี่ย5-8 2 ใบนั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดแบบว่า 3-8 อีก 1 ใบนั่นเองนะฮะ เรียกได้ว่าของดีแน่นอนครับแล้วก็แลกไปเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้แลกไปทั้งหมด 1,000 เหรียญครับนี่เกมคอลเลกชันครับแนะนำว่ามาแบบว่าหน้าเว็บละกันครับมันค่อยแบบว่าไม่กระตุกเนาะเรามีก็ epic กับ legend เหมือนเดิมแต่ว่า legend เนี่ยน่าสนใจอย่างหนึ่งคือเราต้องมองไปที่ฝั่งซ้ายครับมันจะมีการ์ดที่แบบว่า overall เริ่มต้นที่ 100 แล้วการันตีบวก8ด้วยนะครับถือว่าเป็นของดีเลยแหละเอาแล้วก็ลุยไปเลยครับทีละ10 ครั้งนี่คือเราได้เพชรมาเนี่ยเราต้องลงมาดูข้างล่างด้วยนะครับเพื่อว่าเราจะสะสมเพชรเนี่ยแล้วก็รับของรางวัลแต่ละรอบแต่ละรอบเป็นต้นไปด้วยนั่นเองนะครับอย่าลืมนะรับไปอีกครับเพจนี้อุ้ยกรุณารับของอุ้ยขอบคุณ member จากโอมด้วยอู้ member ใหม่ครับขอบคุณมากนะครับโอมขอบคุณมากครับสวัสดีไมโครเวฟด้วยครับยินดีต้อนรับทุกคนด้วยครับ เราน่าจะหมดแล้ว อุ้ยขอบคุณมากครับ20ดูทีมครับทีไปก่อนหนึ่งทีครับเดี๋ยวเราตามไปดูด้านในว่าเราจะได้อะไรกันบ้างกับกิจกรรมเกมคอลเลกชันครับเอาล่ะตอนนี้เนี่ยเงินเนี่ยเรียกได้ว่าเรามีอยู่800,000 ล้านแล้วกันครับเงินเอาง่ายๆคือ800,000 ล้านละมาดูซิว่าเราจะจบที่เท่าไหร่นะครับ790,000ได้มา990,000อ่ะเท่ากับกิจกรรมนี้เติม 10,000 ได้เงิน200,000นะฮะ ได้เงิน200,000นะครับโคตรจะคุ้มเลยแล้วก็มีบวก8อยู่1 2 3ใบ12มี16ใบอ่ะ 10,000 มี16ใบก็ตกใบละประมาณเกือบพันนึงแหละเอาตีง่ายๆครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปเปิดกันที่การ์ดใบแรกกันก่อนเลยแล้วกันครับนี่เลย102ลุ้น4ปีบวก5การันตีอันนี้คือน่าจะ walk out แน่นอนครับสำหรับใบนี้ครับ RTN ครับ โอ้โห walk out แน่นอนว่าซานเป็น อุชใครเลยเนี่ยอุชเนี่ย จะรู้อะไรใครว่าอุชใบนี้อันนี้คือการันตี walk out แน่นอนครับ23 TOTS บวก5การันตีครับ อันนี้ walk out แน่นอน walk out แน่นอนใบนี้ ปรืบสเปนครับกองหลังสเปน ผู้ใดเนาะนี่กองหลังสเปนนี่ เผาโอ้ยเมื่อตอนบ่ายเราเปิดให้เขาบวก7นะจำได้ไหมเราเปิดให้เขาบวก7เมื่อตอนบ่ายนั้นนะเผาตอเลสนะเอาละใบนี้4ใบเองครับลุ้นตั้งแต่บวก3ถึงบวก8ด้วยเห็น TS บวก8ยังไม่เห็นเลยพี่เปิดได้แค่บวก7เมื่อตอนช่วงบ่ายๆนี้ครับตอเลสตัวนี้หน้าเป้ายิงของเอ้ยคนละตอเลสนี่น้องชายพี่ขอให้ได้ซูสนะครับขอบคุณมากครับใครอวยพรพี่เท่าไหร่ก็ขอให้ได้กลับไปเท่านั้นละกันนะครับใครที่ดูอยู่ยังไม่กดไลค์ก็ขอให้มันถึง100ไลค์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในไลค์ของพี่แล้วนะครับนี่เลยก็ฝากกดกันด้วยละกันนะครับสำหรับใบแรกเนี่ยมันก็จะเป็นลุ้น WC 22 Madrid Ambassador LN Spotlight FA แล้วก็ PBTB ด้วยแต่ใบนี้อาจจะลุ้นยากหน่อยเพราะว่ามันลุ้นตั้งแต่บวก3ถึงบวก8นะใบเนี้ย อันนี้จบเลยครับเปิดมาเป็นเนสต้าด้วย หนักเลยเนี่ยเปิดมาใบแรกเป็นเนสต้านี่เราไม่ค่อยสู้ดีแล้วนะใบ2ครับ ใบ2เฮ้ยเอาใบ3ดิ
ให้หน่อยครับงบล้าน
เฮ้ย
นี่
ขอบคุณ donate ด้วยฮะนี่แน่ขอบคุณ donate ด้วยครับแล้วเฮ้ย3ใบไม่พลิกเข้าไปเลยเหรอ3ใบเมื่อกี้เรียกได้ว่าเหลือเลยอะไปไม่เป็นเลยครับ ไปไม่เป็นเลยอะ ปืบWC หน่อยครับโอ้โหแล้วจบเลยครับแล้วเป็น คาสเลสบวก6เท่านั้นเองครับโอ้ย จะรั่วเลยนะเมื่อกี้3ใบคือไม่มีอะไรมาเลยนะครับวันนี้เดอะบอยต้องเข้ารับการผ่าตัดใช่ครับเดอะบอยคือน่าจะกลับมาเล่นในทีนึงคือน่าจะเป็นต้นปีหน้าเลยนะครับต้นปีหน้าเลยแต่ก็ต้องบอกเหมือนเดิมคือแมนซิตี้ขาดเดอะบอยไปก็เหมือนตอนฤดูกาลนั้นก็ไม่ได้แบบว่าอ่อนลงเลยนะก็ยังเล่นดีเหมือนเดิมอะ ฟิลโฟเดนก็เล่นได้เบนาโตซิวาก็เล่นได้แจ็คกีลิตก็เล่นได้และแต่ละตัวคือเก่งทุกตัวด้วย เอากากาแล้วกันนะกาลิน่าไม่ต้องเอาของดีมาให้เด้อเอาแบบกากาพอกากาพอไม่ต้องเอาของดีมาให้ดีมากดีมากดีมาก โชว์โอเคได้ครับเมื่อกี้มาบวก5นี่มาบวก7ด้วยเอาแบบกากๆเลยนะกาลิน่าเอาแบบพลิกเลยอ่ะแบบพลิกเลยอ่ะไม่ต้องแบบว่าเข้าไปก็ได้ครับเพราะเดี๋ยวมันจะหาว่าแบบว่า professional เกินไปนะครับแบบว่าตึงๆอะอาโรซาโน่ครับไปต่อครับไม่ลีลาครับไปเลยครับ ปืบ WC อีกแล้วครับ ไฟมาอย่างนี้ครับแล้วเป็นโอ้โหกาหน้ากลางรับอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอกาหน้ากลางรับเนี่ยคูยาเต้มาบวก7ด้วยครับเมื่อตอนบ่ายเราเปิดได้บวก8ด้วยครับไปต่อครับไม่ลีลาหรอกครับใบนี้ปืบ WC มาอีกแล้วครับแล้วไฟมาครับเวลครับเวลกองโอ้โหโรดอนเหรอเนี่ยโรดอนบวก8ไหมล่ะเนี่ย โรดอนเบนเดวิดบวก7ด้วยครับผมโอเคเบนเดวิดเราไปต่อครับไม่ลีลาครับใครที่ดูอยู่กดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไฟมา WC ครับเฮ้ยธงชาติไทยไหมเนี่ย เฮ้ยธงชาติไทยไหมเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยใครเนี่ยโอ้เคเลนนาบาสโอ้นึกว่าธงชาติไทยบ้าเอ้ย นึกว่าธงชาติไทยเกือบได้เห็นคนไทยในเวิร์นครับเดี๋ยวนึกว่าคนไทยเนี่ยตอนแรกอ๋อ ใครอ๋อเคเลนนาบาสแต่ถ้ามาบวก8ก็ได้น่าจะได้ใช้อยู่อะใบต่อมา ไม่ต้อง walk เอาก็ได้ GM เดี๋ยวเขาจะว่าหน้ามาแล้วเนี่ย เอาเบาๆพอ BTB ฮอลแลนด์ครับ ฮอลแลนด์กองหน้าบาเทนไปน้องบาเทนไป พาจิกไคเวิร์ดบวก8เฉยโอ้โหบอกว่าเอาเกลือไงกาลีน่า เอาเกลือนะไม่ต้องเอาของดีก็ได้ครับพาจิกไคเวิร์ดโอ้โห ใบต่อมา เกลือเกลือเกลือกาลีน่าเกลือ เอาไฟมาอีกแล้วครับโอ้ยเป็นเฮ้ยไกเซโดไอ้นักเตะเชลซีเหรอไกเซโดเหรอ ไกเซโดนักเตะเชลซีโอ้เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้เลยโอ้นักเตะเชลซี โอ้ ลิเวอร์พูลอยากได้นักเตะบอกมีใจอะไปเชลซีดิ ตำนานลิเวอร์พูลดิ48ชั่วโมงดิครับเนี้ยฉลอง800ไลค์หน่อยไป ปืบ โอ้โห WC อีกแล้วมาบ่อยจังอะโอ้แล้ว walk out อีกแล้วอะเกาหลีครับโอ้โหคิมินเอ้ยคิมินแจเหรอมินแจเหรอ โอ้โหมินแจ400,000 ล้านโอ้โหจะรั่ว โอ้โหเกินคิมินแจเฉยเหรอ แต่คือเรามีแล้วไงประเด็นอะอยู่กองหลังของเราอะคิมินแจเนี่ยก็หวังว่ามาเจาะของดีแล้วกันไป ลุยดีกว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังด้วยคิดง่ายๆครับเป็น WC อีกแล้วครับWC ครับเกาหลีเฮ้ยเกาหลีปีกซ้าย ซองฮึงมิน ซองฮึงมินหวังหีชานโนเกาหลีมา2เลย โอ้โหนึกว่าซองฮึงมินโอ้โห เกือบแล้วดิเกือบแล้วนะเฮ้ยเอาคุณกดไลค์ด้วยครับใครที่อยู่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ดีครับโอ้โห หมัดชกไปหน่อยขอบคุณน้องเลนด้วย donate ครับช่องเราต้องการการสนับสนุนในการกดไลค์กดติดตามและก็ donate ด้วยขอบคุณมากครับผมที่ support กันครับถ้าสำหรับพี่คือไม่ต้องลุ้นอะไรเลยเพราะว่ามันมีหลายปีมากๆอย่างปี FA ปี LOL อะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะออกของดีเนี่ยเรียกว่า ลิบหลี่อ่ะใช้คำว่าลิบหลี่เลยอ่ะออกของดีน่าจะน้อยมากๆครับเนี่ยก็เป็นกำลังใจสำหรับการใบนี้กาลีน่าแล้วแต่จะให้แล้วกัน ไม่คาดหวังไม่ผิด ยังพูดไม่จบเลยกาลีน่าเพื่อนเอ้าไปแล้วเหรอจะรั่วยังพูดไม่จบเลยเฮ้ยหนักเลยดิยังพูดไม่จบเลยอะไรเนี่ยวลาสิก หัวจะปวด หัวจะปวดเอาไป ยาลาสโก้ครับคาลาสโก้ครับนี่เลยแต่เอาจริงอะถือว่าเอาพูดตรงนะถามว่าความได้ลุ้นเนี่ยมันได้ลุ้นไหมคือมันอาจจะมี rate ออกแหละพี่ว่าประมาณ 10% อะสำหรับ23ทีแต่จะออกบวก8ไหมนี่คืออีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับขึ้นอยู่กับดวงที่ทำกันมาขอให้ได้แล้วกันครับใครที่ดูอยู่ตอนนี้พิมพ์คำว่า23 TS บวก8ให้พี่หน่อยขอรัวๆเลยนะรัดฟอร์ด23โอ้โหถ้าพี่บอกนะพี่ได้รัดฟอร์ด23มันโอ้โหพี่เปิดหน้านี้ค้างไว้ยันเที่ยงคืนเลยอะเอ้ยยันตั้งตีหนึ่งตีสองเลยอะไม่เล่นด้วยอะสปอร์ตไลท์บวก8มินแจบวก8ไม่อีกแล้วเหรอมินแจเกิดมาเพื่ออะไร กาลีน่า ขอเจ๊งๆไม่ต้องเอาดี ไม่ต้องเอาดีไม่ต้อง walk out ด้วยใบนี้โอ้โหหมุนนานซะด้วย ปืบเฮ้ย LN เหรอ LN น่ะ LN อังกฤษปีกขวาโจโคปะเนี่ย โจโค แบ็คโอ้โหโอ้โหโอ้
What it is, ho, what's up?
เฮ้ย
Every good
เฮ้ย
is a little,
เฮ้ย
everybody
เฮ้ย
needs a little love.
ID ตัวเอง
Put it down, I'ma pick it up.
ID ตัวเอง LN เราบอกตลอดว่ามันไม่มาเลยมันไม่มาเลยกิจกรรมมามันไม่มาเลยอ่ะกูจะร้องไห้แล้วนะเนี่ยจะร้องไห้แล้วเนี่ยไม่จะร้องไห้แล้วกูเสียงหมดแล้วกรี๊ดดิ ID 2 ของวันดีเสมอจริงๆเพราะวันแรกเมื่อตอนเช้าเปิดของสมาร์ทไปนี่ว่าใช่ไหม สาระ30,000 30,000เนี่ยเหรอ โจโคมันอาร์ปิวเปล่าลงเพจไหมไม่รู้ว่าแคปไปด้วยแล้วกันเอาแคปไปด้วยรอๆโอ้โห ขอบคุณ donate ด้วยใช่ใช่ตอนนั้นปีกขวาอังกฤษโอ้โหหมดลุ้นเลยโอ้โหอันนี้ปปีกขวา LN ด้วยอ่ะยอมใจจริงเสียดายไม่ได้อยู่ขอนแก่นครับพี่โทนี่อยากนะได้ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเดี๋ยวไปคุยกับแกดูแล้วกันครับ 30K ปลดได้ไหมพี่ผมว่าเกิน30หรอพี่ไม่รู้มันเท่าไหร่อ่ะใบต่อมาเอาเกลือมาให้ก็ได้นะกาลีน่าไม่ต้องเอาของดีแล้ว LN มาแล้วเราก็อุ่นใจแล้วแหละมาใบสุดท้ายก็ไม่หวังอะไรก็แล้วแต่กาลีน่าจะให้ละกันครับรักกันแค่ไหนก็ให้แค่นั้นละกันเนาะใบสุดท้ายของ ID เราครับผม ปืบ WC ครับ WC อุรุกวัยกองหลังอุรุกวัยกองหลังคาเซเรสเหรอวะ โอ้โหชิมิเนสครับ โอ้โหเอาพูดตรงขออนุญาตรวมเงินหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วประเด็นคือแบบได้เยอะมากนะครับเงินเราได้มา200,000 ล้านเนาะ200,000 ล้านโอ้โหเติม10,000เดียวได้ 3.2 ล้านล้านนะฮะ10,000เดียวได้ 3.2 ล้านล้านนะครับโอ้โหแล้วมีคนดักกันด้วยฮะโอ้โหอย่างคุ้มเลยนะไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบว่าน่าจะได้เห็นกันครั้งแรกรวมถึงพี่ด้วยเพราะว่าแบ็คแฮมเนี่ยเราไม่เคยแบบว่าเปิดได้เลยนะครับไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามได้เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ